สวัสดีครับวันนี้ผมมาเปิดจองนะครับมีดหลวงปู่เฮงนะครับล็อตที่สองนะครับ จำนวนที่ได้มาในรอบนี้นะครับได้มาไม่เยอะนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับแล้วก็ลุ้นเนื้อมีดนะครับลุ้นเนื้อไม้นะครับแล้วก็ลุ้นลายของมีดนะครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเช่าหานะครับเพราะว่าหลวงปู่เฮงนะครับเป็นพระที่นะครับเรืองพุทธาคมนะครับแล้วก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีนะครับ หลักการในการจองนะครับก็มัดจำไว้สามร้อยบาทนะครับเพื่อล็อกยอดไว้นะครับแล้วก็ที่เหลือนัดวันจ่ายนะครับหรือรอเก็บตามระบบทางผู้สร้างเรียกเก็บนะครับ ทางศูนย์จองนะครับแจ้งว่าจะออกประมาณนะครับปลายปลายกุมภาพันธ์นี้นะครับถือว่าไวมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำครับ มวลสารที่ใช้นี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็มวลสารของไม้นะครับก็จะมีนะครับไม้ ขนุนตายพายนะครับแล้วก็ไม้เสาศาลานะครับเสากุฏิเนี่ยของหลวงพ่อพัดแล้วก็ไม้โบสถ์หลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มวลสารจะอยู่ที่ใบมีดแล้วก็ที่กันมีดด้วยนะครับยังไงสนใจให้รีบสั่งจองนะครับไม่งั้นจะเต็มนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆและยอดที่ได้เบิกมานะครับก็น้อยมากๆถือว่าเป็นต้นมือนะครับราคายังไม่ได้บวกไปเยอะมากนะครับ